สวัสดีคะ่ะทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับมอมีอีกแล้วนะคะในช่องซูเปอร์สกค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันในเกมเกมช i นอิมแพคอีกเช่นเคยค่ะมอมีนะคะก็มาทําเควสต,ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะเราจะมาตามหาโลกเกียติยตนะคะแต่ว่าเราจะเจอพวกฮิริชูเนี่ยคอยขัดขวางนะคะซึ่งเราก็จะต้องไปต่อสู้จัดการเหมือนทุกครั้งะคะ่ะ ตอนนี้เราเจอโล่แล้วนะคะนั่นก็คือเป็นโล่ไม้ที่ทีลุยชูถืออยู่นะคะเออไพมันก็บอกว่าเป็นแค่โล่ไม้ผู้ผูกพังๆเองอะเนาะใครจะเอาของแบบนี้ไปป้องกันนะ Battle scars with pride, and shields are no different. Surely an intact shield is one that has shied away from the battlefield. Is not the broken and splintered shield the one that has fought in countless wars and lived to tell the tale? Though the soldiers' body be tired and torn, still they fight till the very end, till they have no blood left to bleed. Such magnificent strength and will. You do have a point. เดี๋ยวเรานะคะจะต้องใช้ภาษาของฮิริชูเนี่ยพูดคุยเพื่อขอโลกมานะคะ คือเจ้าฮิริชูนี่มันก็ไม่ยอมนะคะมันเกิดอารมณ์โมโหนะคะอารมณ์ไม่ดีขึ้นมาเลยก็คือฮิริชูมก็เรียกพวกพ้องเข้ามาเลยนะคะเราก็จะต้องไปจัดการเลยะค่ะเพราะตอนนี้มันอารมณ์ไม่ดีแล้วนะคะมันไม่ยอมให้โลก,กับเรา เราจัดการพวกฮิริชูพวกพองของมันได้หมดแล้วนะคะไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันก็ทิ้งโลแล้วก็วิ่งหนีเลยค่ะไม่ยอมเอาโลไปด้วยนะคะ hey, he honor, นี่นะคะโลนี้ก็เป็นสิ่งของที่แจ็คเขาต้องการนะคะเราก็หามาให้เขาสำเร็จแล้วค่ะ หลังจากแจ็คได้ของแล้วนะคะก็ดีใจแล้วก็วิ่งไปเลยค่ะ hey, Family might be a fraud. Did we plant the sword and shield here in advance so as to not hurt Jack's feelings? Adventurers must be pretty familiar with Opa Gorge. You have fought battles here before, after all. A better be. I can navigate this whole area with my eyes. Wow. Then I admire your perseverance and your memory too. It's only to be expected of a great adventurer like me, I, uh, I'll get back to my, uh... Guilty conscience, not... Well, he shouldn't have gotten so carried away bragging to Jack, should he? Although, on further reflection, I must say I'm intrigued. Someone who can't let go of the past, and gives up on the present instead. I wonder... ต่อไปนะคะก็จะเป็นเควสเนื้อเรื่องของสเตเล่นะคะที่เราจะต้องสืบกันต่อไปว่าจริงๆแล้วเขาเป็นใครอะไรยังไงกันแน่นะคะก็เดี๋ยวมาพูดกันในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคนบ๊ายบาย